สวัสดีค่ะ มารายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถึง สองหนึ่ง นะคะ ก็คือ <laughs> ปีปัจจุบันนั่นเอง ขอบคุณท่านนายกและก็สคบนะคะ ที่พิจารณาอนุมัติให้ล็อกดาวน์ ห้า จังหวัดเลย สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด งดเดินทางเข้าออกค่ะ ท่านผู้ชม เฉพาะอนุญาตเฉพาะเหตุจำเป็นนะคะ ข่าวสารนี้ขอบคุณนะคะ ท่านดอกเตอร์สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สสจังหวัดระยอง ขอบคุณท่านมากๆนะคะ กดไลค์ถูกใจให้เลยนะคะ ก็คือผลจากที่ท่านประชุมมานะคะ เสนอให้ล็อกดาวน์นะคะ ห้าจังหวัดที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดโควิดจำนวนมาก มีความเสี่ยงสูงได้แก่สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นะคะ ตามข่าวนี้เราก็ติดตามข่าวมาโดยตลอดนะคะ นี่แหละค่ะ กดไลค์ถูกใจให้เลย เจ็บสั้นๆดีกว่า เจ็บปวดนานๆนะคะ คำคมที่ท่านให้ไว้ สุดยอดเลยค่ะ ท่านหมอ หมอตีนะคะ เป็นหมอตีของเรารักมากที่สุดเลยนะคะ ห่วงใยประชาชน คนระยองนะคะ ร่วมมือร่วมใจกัน ทำตามคำแนะนำของสาธารณสุขนะคะ สู้โควิดไปด้วยกัน ผู้ติดเชื้อจะต้องให้ความร่วมมือ ให้ข้อมูลจริงๆกับเจ้าหน้าที่นะคะ ห้ามปิดบัง ผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อมีความเสี่ยงสูงก็ให้รีบมาโรงพยาบาลระยอง หรือตรวจเชิงรุกที่ตลาดเนินอุไร หรือโรงพยาบาลเกาะหวายนะคะผู้ที่มีอาการเข้าเกณฑ์สงสัยที่จะเป็นโควิด สิบเก้า ให้มาโรงพยาบาลระยอง หรือโรงพยาบาลใดก็ได้ในระยองให้เร็วที่สุดนะคะ ผู้ติดเชื้อ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ เชื่อฟังคุณหมอเนาะ ตืดนะคะ
แม่สิบโมงแล้วจอเลยนะ
อันนี้คือความเสี่ยงสูงต้องให้ความสำคัญก่อนนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่ไม่เสี่ยงก็ต้องป้องกันตัวเองตามมาตรการสาธารณสุขนะคะ สาธารณสุขและจังหวัดติดตามด้วยนะคะ ข่าวสารแล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วย แล้วก็สอดส่องดูแลคนใกล้ชิดอย่างเข้าใจ หากพบผู้ติดเชื้อเหลือก็ต้องรีบแจ้งเขานะคะเราจะสู้โควิดไปด้วยกันค่ะ สู้ๆ
สวัสดีครับ
คนระยองต้องทำได้นะคะ หมอตีชวนคนระยองร่วมมือร่วมใจทำตามคำแนะนำสาธารณสุข เจ็บแล้วก็ต้องจบไวนะคะ ขอบคุณท่านมากค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำเพื่อพวกเราชาวระยองและทุกๆคนนะคะ แม่นี้ก็ติดตามข่าวสารนะคะ และเดี๋ยวจะไปตลาดค่ะ เดี๋ยวมาดูชุดที่แม่นิใส่ไปตลาดกัน <laughs> โอเค
สวัสดีค่ะ
ไปกันเลย
วันนี้แม่นี้ กลับจากตลาดแล้วนะคะ พอดีว่าไปที่ตลาดอะ ไม่ได้ถ่าย ไอเด็ก
สวัสดีครับ
เด็กเก็บของเลยลูก
เราอยู่บ้าน
อันนี้คือ
ฝนตกเลยอะแม่
อันนี้คือชุดออกตลาดของแม่นี้นะคะ <laughs> ท่านผู้ชม อันนี้คือชุดจ่ายตลาดค่ะ ป้องกันและ save ตัวเองสุดๆเลย ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ ไม่ใช่ฝนตกนะ รู้ไหมคนที่ตลาดชมแม่นี้กันทุกคนเลยว่า โอ้ยพี่สุดยอดมากเลย
แม่มันก็ฝนตกอยู่นิดนึงนะ
ใช่ มันฝนปล่อยๆอยู่นิดนึง สุดยอดมากเลย เขาว่าอย่างนี้ ไปมาดูแม่นี้ว่า
ปังปิ้ง
วันนี้แม่หมดงบไป
เหลือปังปิ้ง
อ่า แม่หมดงบไป
ไปแล้วนะ
เท่าไหร่ เจ็ดแปดร้อยกว่าบาท แล้วก็จ่ายประกันสังคมไปอีกสี่ร้อยสามสิบสองบาท ก็พันกว่าบาท เดี๋ยวมาดูแม่นี้รีวิวว่า จะอยู่กี่วันนะคะ เพราะครั้งที่แล้วไปที่ตลาดหมอดิดอ่ะ อ่า วันที่ยี่สิบเก้าเนาะสามสิบสามเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้สิอาทิตย์หนึ่งห้องทำงานของแต่เราเลยดีกว่า ในครัว ในครัวคือห้องทำงานของเรา อ่า ผัก นี่ค่ะ โอ้ ผักชีใบเลื่อยเป็นดีงามค่ะ เป็นดีงาม ต้นหอม ยังไม่นี่จะออมไก่ให้พนอยกินล้ำๆ ผักชี กำละสิบบาทสิบบาท
ใบ ใบใบ กำก่อขาวหรือว่าใบนั่นมันไก่พันธุ์หรือยังไงเหมือนโหระพาขนาด แต่ถามเขาแล้วว่าใจแต่มันเป็นใบแมงลัก ก็มีกินหน่อยๆ บักถั่วสองกรัมนะคะเอาผัดก็ได้ น้องนนท์ชอบกินผัด ผัดใส่หมูสามจั่น พริก แดงพริกเขียว แล้วก็ ถั่วพลูนี่ค่ะถั่วพลู ถั่วพลูนี่ค่ะ ผักกาดขาวน้องนนท์ชอบผักน้องนนท์แม่ซื้อผักกาดขาวมาพัดให้ลูกตัวอะครับ
เย้
น้องนนท์ชอบกินผัก มะเขือส้ม ซื้อมาติดไว้เพื่อทำข้าวผัด เพื่อทำข้าวผัดทำอะไรของพวกนี้เดี๋ยวแม่นี่จะต้องล้างให้หมดนะถึงจะใส่ตู้เย็นได้นะเจ้านี่นะ ตอนนี้ มาแล้ว มาแล้วนะเจ้าแม่นี่จัดของเรียบร้อยละนี่เห็นกอกันลำ ดอกผักกาดเอ้ยหัวผักกาดขาว ถั่วฝักยาวนะคะ ผัก ล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย บักพริก เดี๋ยวรอให้น้ำมัน หายหยดติ่งๆแล้วค่อยเก็บมะเขือพวง มะเขือพวง แป๊บถั่วแปบ ผักต่างๆเดี๋ยวจะใส่ทั้งกะละมังเลย เห็ด เนื้อตับตับหมู ของพี่นนท์ หมูสามชั้นหมูสามชั้นนะคะ <laughs> แบบเหลี่ยมๆมันหมดแล้วก็เลยเอาใส่แบบกลม อันนี้เป็นกล่องโจ๊กนะคะที่เขาสั่งโจ๊กของร้านคลองน้ำหูมากินเขาจะแพ็กเกจ โจ๊กให้เราแบบนี้แล้วกล่องเนี่ยสามารถเก็บอาหารได้ด้วยนี่ อันนี้ก็จะมีกระดูกหมูมีไก่ มีสันคอหมู เก็บใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ โล่งเลยเห็นไหมคะ จากวันนั้นแน่นเอียด วันนี้โล่งเลยน้องนนท์ก็กินนมดีดีพอเนี้ยเหลือแค่นี้เอง วันนั้นเหลือเยอะเยอะ นี่แม่นี่จะ ใส่สายแม่นี่จะยำวุ้นเอ่อ ขนมจีน อืม ต้องขวาง ต้องแนวขวาง อืม ถึงจะเก็บได้สองอัน หึ อันนี้ฝามันเหมือนเต่ากันเจ้าก็ไม่นี่เก็บฝาไว้เยอะเลย ซื้อกล่องแบบนี้ไว้นะคะ กล่องเนี้ยยี่สิบห้าอัน เอ่อ เจ็ดสิบห้าบาท เอาไว้ใส่ของ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ มันจะมองหาบ่เห็น มันจะหาบ่เจอ จะจะลืมนะคะ ถาดผักก็ต้องเอาใส่ถุงไว้อีกทีนึง ดูน้ำพริกแม่นี่ซื้อไว้เป็นแผงเลย อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงนะคะ เวลาจะกินก็เอาไปละลายน้ำอุ่นกินเนี่ยน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดง อันนี้เพื่อนจาก พะเยาเขาซื้อมาให้ อีล่าน้ำปู <laughs> เป็นของตำบลเปิ้นไปกลับบ้านมาเปิ้นซื้อมาฝาก พริก อืม พอดีไหม จะปิดตู้เย็นได้ไหม เอาไข่ออก นี่ค่ะ จะพอดีเลย แล้วก็เอาไข่มาไว้ข้างใน อืม นี่ถุงอะไรอะ เฮ้อ ไออย่างมาแอบอยู่นี่ โอ้ เป็นพริก เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว นี่จะเป็นน้ำพริกทั้งนั้นเลยค่ะนะ อ่า โอเค ได้ ใส่ได้ นี่ก็ไข่เนี่ยที่อ้อมเอามาส่งให้เมื่อวาน ของเก่ายังไม่หมดเลยนะเนี่ย ของเก่ายังไม่หมดเลยค่ะ เอ้ย ขยับกระปุกกระปิหน่อย กระปุกกระปิน้ำพริกปลาร้าพ่อหน่อย แม่นี่จะไปจ้ำเจียวบองกินสักกำเตอะหิวข้าวแล้วเจ้าท่านผู้ชม มาจัดของเสร็จแล้วเตาอี้ก่อนเด้อ นี่เห็นก็จัดของเสร็จแล้ว ยังขาดเสบียงนมลูก อันนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เรียบร้อยค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือ ตึงดึงขวดเขียวนะคะ เก็บไว้ให้พ่อหน่อยค่ะ มีไวน์ด้วยนะคะ ไวน์ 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 ไวน์ค่ะ ไวน์ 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 ไวน์นี่ ไวน์อะไร ไวน์ลูกหม่อน ผลิตโดยวิสาหกิจชุมชนแม่สายนะคะ โอท็อป ไวน์ ปีใหม่ว่าจะกินไม่ได้กินสักกำเจ้า บ่มีหมูกิน ไปค่ะ บ๊ายบาย เรารีวิวของเซตแล้วปิดตู้เย็น ไปไปดูน้องนนท์เรียนออนไลน์กันดีกว่า น้องนนท์เรียนออนไลน์ในระบบซูม ก็กลับเข้าสู่สถานการณ์เรียนออนไลน์ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> สู้ๆลูก วันนี้เรียนคณิตศาสตร์ค่ะ เรียนผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ เป็นการไลฟ์สด การสอน แบบ เป็นกรุ๊ปนะคะ ทั้งห้องเลย สามสิบ คน แต่บางคนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนสด ในออนไลน์ของ Zoom นะคะ ก็จะมีห้อง Google Classroom นะคะ เป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังเข้าไป ทำแบบฝึกหัดเข้าไปเรียนกันได้นะคะ แต่คนไหนที่เข้าห้องสอนเรียนสด ก็ เรียนกันสดๆไปเลย กับคุณครูผู้สอน ให้เด็กๆเขาเรียนไปนะคะ อย่าไปรบกวนเขาเลย <laughs> ทำเองนะลูกนะ ก็เนี่ยบรรยากาศที่ห้อง ห้องนี้เป็นห้องแอร์นะคะ แต่เขาไม่เรียน เขาอยากจะไปมันแบบ อากาศโล่งๆ กว้างๆ โปร่งๆ เป็นห้องเรียนหนังสือของเขา ห้องเรียนหนังสือของน้องนนท์ ตอนเย็นพ่อกลับมาก็อันนี้เป็นมุมของพ่อ นอนดูบอล นอนดูหนัง นะคะ อันนี้เป็นมุมของลูกเป็นมุมของแม่ของแม่